จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อรัฐบาลลาว
ครับ
ตัวเลขแนวทางของพ่อเขา9339เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ให้93ออก39ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับชุด ตัวเลขระวังก็คือเขาเก้านะคะ39แล้วก็ชุดเลขวินก็เขา9339เนาะค่ะเนาะ เอา มาแล้วมาแล้วพ่อ กลับมาแล้วเอา ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพมกลับมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาไปต่อนะคะ ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพม หลังจากที่เข้า39แล้วก็เข้าตัวระวังเก้านะคะ วันที่11พ่อสิให้หยังไปติดตามนำพ่อเลยค่ะเอาพ่อได้ตัวใดคะ
ครับโหเลยคือเอาน่ะ
โอเคค่ะพ่อ
71 61 31
71 61 31
79 72
79 7ยังก็พ่อ
72
72
39 18
39 18
57 41
57 41
91 69 67
91 69 67เลขวิน
71 452
71452ระวัง7กับ1เอาท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของผู้พมสำหรับมือวันที่11วันพุธ ตัวเลขแนวทางของผู้พมให้มา ทั้งหมด12ตัวพ่อเน้นตัวใดคะ
7 61
61
61 7
61 71
72 41 91
72 41 91
ไอ้แค่คู่เลยล่ะ
ไม่หาละพ่อ
67อีก
67 ตัวเลขแนวทางมีทั้งหมด12ตัวเนาะค่ะเนาะ71 61 31 79 72 39 18 57 41 91 69 67พ่อเน้นให้ที่71 61 72 41 91 67อันนี้คือตัวเน้นนะคะ ตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันนะคะ ตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันเมื่อคืนนี่ก็ออกตัวบ่เน้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีสิทธิ์ออกได้คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพรมนะคะสำหรับงวดที่แล้วเข้าไปที่39นะคะ ให้93ออก39ตัวระวังเก้าก็มาก39กัน เอาพอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC ลาวพัฒนาบ่
ครับเช้ามันก็เขาดอก ตก คัดออกไปกับเขาอยู่ในชุดเต็มกับเขา โดยมากก็อยู่ในชุดวิ่นกับเขาทุกแถวแต่ว่าในชุดวิ่น แถวก้อนเขาออก64หันแถวนี้ออก93อยู่ในชุดวิ่นละ
จ้า
นี่ก็อยากได้หลายโตกะเบื้องโต ระวังมันนี่ละ ตัวระวังมันนี่ เขาดูข้อว่าเขาตัวระวังมันนี่ครับชุดวิ่นมันนี่ เขาดูอยู่ ขึ้นนี่ก็ตัวระวังมันก็ เขาขับหาเนาะ เขาเก่าอยู่ เที่ยวที่แล้วก็ระวัง อะไรก็เขาเบิดละว่า ผมไม่เรื่อยๆอยู่ในชุดเต็มก็เขา ชุดเต็มก็เขา73
เออชุดเต็มเข้า73เนาะ
เขา ออกมาก็เขา339อีก
อืม
แล้วก็คันมีผู้ซื้อก็สิได้เยอะละว่า อันบ่มีผู้ซื้อก็บ่ได้คือเขาล่ะ เมื่อลางคนก็ว่ามัน บ่ค่อยเตะคนใดก็ใจออกใจ กันไปก็เลย บ่ได้ก็มียามสิเอาก็บ่ได้ยามสิได้ก็ บ่เอาอยู่สิแล้ว ผู้ลางคนก็บางได้ก็ซื้ออยู่ดอกว่าซั่นในชุดเต็มมันทุกเที่ยวผู้ ซื้อในชุดเต็มทุกเที่ยวก็ได้ทุกเที่ยวละว่า เป็นบ่ปาเที่ยวในชุดเต็มมันน่ะ นำกันกับน้อยนั่นน่ะ บ่ได้บนก็ได้ล่างบ่ได้ล่างก็ได้บน มาอย่างหนึ่งก็ได้ทั้งบนทั้งล่างพุ่นละในชุดเต็ม เปิดออกมาก็ หลายเที่ยวแค่ไปเขาเที่ยวนึงก็มี เป็นท่านตัวเล่า เอาแน่นอนแค่เอาออกไปก็บ่ออกปานใด แต่ในชุดเต็มนี่บ่รู้จักเที่ยหรอกว่า คนลางคนก็ชอบซื้อในชุดเต็มแล้วมันจังแน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยได้วงสั่นก็ได้ คนลางคนก็ว่าเอาแต่ตัวคัดออกมาดอก ที่ก็ตั้งแถมก็บ่ออกก็เลยบ่ได้ แน่นอนนี่ก็ได้ชุดวินแหละว่ามันเขาไอ้ทุกเที่ยวอยู่เขาดูก็ว่าเขาในชุดวินเนี่ย ครับกูกันอยู่นี่พร้อมหมดละ ครับคำแนะนำก็มีแค่นั้นละ
จะพ่อขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนานะคะสำหรับชุดเต็มมื้อแลงสิได้เนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวชุดเต็มไปเปรียบเทียบอีกเทื่อนึงนะคะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางของผมท่านผู้ชมมักชอบก็จัดขัดกะผ่านนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่าน ผู้ใดมักชอบก็นำตัวเลขแนวทางไป คัดกรองไปเปรียบเทียบเลขในใจของท่านอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ก็เฮ็ดตามสูตร เข้าก็เข้าตามสูตรผิดก็ผิดตามสูตร เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนก็พิจารณาอีกเทื่อนึงนะคะ เพื่อจะได้บ่สิ้นเปลืองนะคะ ตัวเลขแนวทางของ ชุด ลาวพัฒนาหรือสายด่วนสายด่วนเดี๋ยวนี้สิให้เร็วขึ้นเพราะว่า ถ้าให้ช้า เดี๋ยวนี้ ทาง ผู้รับผู้ซื้อผู้ เขาเจ้าบ่อยากรับเขาเจ้าก็ฉลาดคือกันนะคะก็ไปเว้าให้เพิ่นบ่ได้มันเป็นหน้ากินของเพิ่นเนาะค่ะเนาะทางไผทางมันเฮาก็ต้องระมัดระวังเอา ลางคาตัวเลขแนวทางที่มันดังก็บ่เข้าก็มีท่านผู้ชมค่ะ มื้อคืนนี่7339นี่บ่ได้ดังบ่ได้หยัง ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางก็73มีตัวรูดตัววิ่งเข้าตัวจอของพ่อพงก็เข้า9339จังซี่ก็บ่ได้แม่นเลข บ่ได้แม่นเลขกันบ่ได้แม่นเลขดัง เพราะฉะนั้นเฮาก็ ลาวพัฒนานี่ต้องพัฒนาความคิดพัฒนาการวิเคราะห์การเฮ็ดการบ้านพร้อม จังสิทันเด้คำว่าสั่นบ่ทันนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ลาวพัฒนานี่สิเป็นอีหยังที่ เลขบังเอิญนี่สิ เลขบังเอิญเลข สายมูสายหยังนี่สิมักเข้า คือเมื่อวานนี่ พากันไปเช็ดพระพุทธรูป เลข73ข้างอย่างอยู่โอ้ย ผู้เขาเจ้าเช็ดนำกันเขาเจ้าบ่ได้เป็นคนมัก ตัวเลขแนวทางคือเฮาเนาะเฮาเห็นเนาะ เห็นว่าเป็น73เขาเจ้าก็บ่ได้เห็นนำเฮาอีหยังประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมนี่คือยกตัวอย่างเอาท่านผู้ชมคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะขอบพระคุณมากค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับ